สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนภาษานะครับ เปลี่ยนภาษานะครับ ของ Motorola GD8800 นะครับ เป็นตัวนี้นะครับเปลี่ยนภาษาเดี๋ยวผมจะ ไล่เมนูให้ดูนะครับปึ๊บ
菜单设置。
เนี่ยพอเปิดมามันก็จะเป็นภาษาจีนแบบนี้นะครับเนี่ยครับ นะครับเป็นภาษาจีนแบบนี้นะครับ ถ้าเราได้ภาษาจีนนะครับเราก็โอเคนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าท่านไม่ได้ภาษาจีนนะครับก็ปรับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เครื่องนี้นะครับ GD8800 จะรองรับ2ภาษานะครับก็คือ 1 ภาษาจีน 2 ก็ภาษาอังกฤษนะครับทีนี้ ผมจะมาแนะนำเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เปิด กดเมนูนะครับเมนูเพื่อจะเข้าเมนูนะครับ กดลูกศรไล่ไปนะครับไล่ไป ปึ๊บ มาเมนูนี้เลยนะครับเนี่ยครับคล้ายๆกับดอกบัวนะตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปึ๊บ นะครับก็ไล่ลงมาครับ ไปเมนูที่9นะครับเมนูที่9เมนูที่9นะครับ เมนูนี้เลยนะครับเมนูที่9เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปึ๊บ อันนี้มันเป็นภาษาจีนอยู่เห็นไหมครับเราก็กดลูกศรลงครับปึ๊บ ให้เป็นภาษาอังกฤษตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดเมนูยืนยันครับปึ๊บ confirm success ก็คือโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับท่านภาษาจีนได้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับถ้าท่านทำไม่ได้ก็ เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ